ตัวนี้คือไม่อยากให้ฟังฟังผ่าน เวลามันคิดทำไง ให้ทิ้งไปเลยท่านไม่ได้บอกให้ไปดูความคิด ซึ่งคนละเรื่องกันที่เราเรียนกันมาใช่ไหมให้ไปดูความคิด ตามไปดูความคิด มันคิดอะไรเอาความคิดไปดูความคิด ที่เขาสอนกันนะแต่ท่านบอกว่า คิดแล้วทิ้งไปเลย ทิ้งด้วยวิธีใด กลับมาความรู้สึกตัว พอเวลารู้สึกตัวชัดแต่ความคิดมันเพราะได้บอกเสมอว่า จิตของเรามีขณะเดียวเมื่อเราออกมาทางนี้ มันก็จะไม่อยู่ทางนี้เมื่อมันมาที่มันก็จะไม่อยู่ทางนี้เมื่อเราดึงมาสู่กาย มันก็หลุดจากความคิดเมื่อเราเข้าไปอยู่ในความคิดมันก็หลุดจากกาย เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะไปไล่ดับความคิดเรามาจับความรู้สึกตัวชัดๆความคิดมันก็ดับ ใช่ไหม อันนี้คือ อันนี้เมื่อกี้ที่เห็นว่า สภาพ วัดสนามในเมื่อก่อนนะที่เราเห็นนะ ภาพที่ตอนแรกๆเป็นสนาม ตรงเนี้ย ผลิตผู้ นักปฏิบัติได้เยอะมากเมื่อก่อนมาเดินจงกรมตรงเนี้ยมัน เดินเป็นร่องลึกเลยนะ ลึกขนาดตรงมันเป็นทรายข้างในอันนี้ก็ต้นข่อย แต่สภาพปัจจุบันนี้กลายเป็นอะไร กลายเป็นลานจงกรมที่ สง่างามมากนะสมัยนั้น เพราะฉะนั้นก็อันนี้บรรยากาศเก่าๆเมื่อสามสิบปีก่อนนะ ดูต่อ ดูดู concept หลักให้ดีนะจับไว้จับนี้ ได้ความรู้เพิ่มมาอีกนิดหนึ่งว่า เวลาเราปฏิบัติตั้งใจมากๆเรามองใกล้ๆเนี่ยมันจะเพ่งโดยอัตโนมัติใช่ไหม มันเพ่งไปนานๆแล้วมันจะไม่สบายมันจะมึนหัวสำหรับคนใหม่ แต่สำหรับคนเก่าเพ่งไปนานไปไง มันก็ง่วง หรือเบื่อไปเลย เพราะนั้นท่านบอกทำวิธีแบบไหนแก้ คือมองออกไปไกลๆในช่วงที่ ที่เราทำเพลินๆ หรือตั้งใจมากเกินไปเนี่ย จิตมันเข้าไปในความคิดโดยไม่รู้ตัวท่านบอกให้มองออกไปไกลๆนะ มองไปแต่ว่าในช่วงไหนที่จิตของเราปกติไม่มีอารมณ์แล้วก็อาจจะ ดูแต่ว่าไม่ใช่เพ่งมือเนี่ยให้ไปดูมือเราเพ่งมือนะให้รู้สึกไม่ใช่นะให้จับความรู้สึกรู้บ้างไม่รู้บ้างท่านบอกว่าไม่ใช่ไปรู้โดยตลอดถ้ารู้โดยตลอดมันคือการเพ่ง มันมันให้รู้แบบสบายหลวมๆ แต่ถ้ามันมีปัญหาเรื่อง ง่วงเรื่องเพ่ง คิดว่ามันตั้งใจเกินไปเนี่ยก็แป๊บมองดูข้างนอกบ้างอันนี้คือ คือหลักที่ที่ ท่านได้เน้นนะก็ ก็แตกต่างไปนิดหนึ่งอันไหนส่วนที่แตกต่างก็จะเน้นให้ รู้สึกตัวอยู่ เราจะวางอารมณ์อย่างไรเนี่ย หลวงพ่อเทียนท่านก็จะ แนะ ตามตัวอย่างที่ ที่ท่านสัมภาษณ์หรือท่านถามอารมณ์นักปฏิบัติ คือวันก่อนนั้นให้ดูไปชุดหนึ่ง ซึ่งก็เป็นภาพที่ เก่าแก่มาก สามสิบ กว่าปี เป็นภาพเบลอๆมัวๆแต่เสียงใช้ได้อยู่ แต่เมื่อ คราวที่แล้วตอน งานร้อยปีหลวงพ่อเทียนเนี่ย มีลูกศิษย์หลวงพ่อเทียนระดับต้นๆที่ได้เก็บภาพวิดีโอหลวงพ่อเทียนไว้เป็นต้นฉบับแล้วนำมาทำใหม่ ภาพจะชัดขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ คือคุณโตอ่ะคุณโตสื่อพระธรรม เป็นคนทำเรื่องนี้เอามาให้หลวงพ่อพอดีบังเอิญไปหาเจอ ก็เลยจะมาให้พวกเราดูเป็น ตัวอย่างว่า เวลาเราคือวิธีการอันนี้เนี่ยมันจะได้ผลแล้วก้าวหน้าคือการนำไปทำ ต่อเท่านั้นนะ ถ้าไม่นำไปทำต่อเนี่ยก็เหมือนมาเที่ยว ดูหนังฟังเพลงแล้วก็กลับบ้านแล้วก็ลืมทุกเรื่องทุกอย่างไว้เบื้องหลังเหมือนไม่เคยทำอะไรมาก่อน ซึ่งมันจะมีผลอะไรไม่มากนะ แต่ถ้าหากว่าเรา กลับไปแล้วนำเอาวิธีการที่เราทำที่นี่ไปศึกษาไปปฏิบัติต่อทุกวัน แล้วเราจะเห็นความก้าวหน้าเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองตามลำดับ ซึ่งส่วนหนึ่งที่นักปฏิบัติ ที่ปฏิบัติมานานปฏิบัติเก่าแก่แล้ว มันไปถึงจุดใดจุดหนึ่งแล้วมีการเปลี่ยนแปลงหักเห กำเริบเนี่ยก็เพราะว่าความประมาทที่ไม่ได้ไปทำต่อเรื่อยๆนักปฏิบัติเก่าแก่หลายคนที่ ทำท่าว่าจะดี พอตอนปลายมันก็แผ่ว ครูบาอาจารย์หลายท่านที่ทำท่าว่าจะก้าวหน้าว่าจะดีพอตอนปลายมันก็แผ่ว เพราะความประมาทแท้ๆเลย เพราะฉะนั้นวิธีการอันหนึ่ง ที่ วิธีการของเทียนที่จะให้ก้าวหน้าก็คือการ รักษาระดับของความเพียรไว้อย่างเสมอๆจะไม่มีทางตกต่ำเลย เขาเรียกไม่กำเริบ This morning I would like to show you the how to check your uh, meditation object.
Meditation, emotion, emotional meditation by yourself, and check yourself, and check, and check yourself when we go back to home. And if you want to uh, keep your practice advanced or progress, you need to know how to ch- how to check yourself, what happened, uh, as much as you can. Try to keep the continuity of the practice everywhere, because everywhere is our practice place. It's not select the situation, not select the place. You can apply your experience from practice for seven day retreat here to practice everywhere. That's make your practice the advance very quick. To keep continuity. Because in former time, our old disciple of Luang Por Tien, we have a lot, but most of them, most ninety percent, they can keep, they get got advanced of the practice, but at the end something go wrong, go other direction, because they don't keep the continuity of the practice. We call heedfulness. Can you get this word? Heedfulness, or unawareness, or carelessness, because of that word. So how can you keep the continuity of the, your practice advanced because of uh, heedfulness? Or try to keep the care, uh, fullness practice that can make your practice advance. ดังนั้นเองก็เราก็ดูแล้วก็ชุดที่สองหลวงพ่ออยากจะให้ดูตัวอย่างคนที่เขาปฏิบัติก้าวหน้า แล้วปัจจุบันนี้กลายมาเป็นคนที่ช่วยหลวงพ่อได้เยอะมากในอเมริกา ตรงไหนที่เขานิมนต์หลวงพ่อหลวงพ่อไปไม่ได้ติดธุระหลวงพ่อก็จะส่งคนนี้ไปทำงานได้ได้ผล ตอนนี้ก็ยังทำกันอยู่ที่คอนเนคติคัตในกลุ่มนี้นะ เป็น movement ที่น่าสนใจมากในกลุ่มของผู้ปฏิบัติ ในวิธีการหลวงพ่อเทียน ในเมืองไทยที่หลวงพ่อได้คนที่ทำงานที่เป็นคฤหัสถ์ก็ไม่กี่คน ที่เด่นๆก็โยมพิกุล ก็มีโยมคนอื่นที่ตามมาก็ก็พยายามพัฒนาอยู่ แต่ที่เมืองไทยเนื่องจากมาไม่ค่อยได้ดูมาดูแลช่วงต้นๆสำหรับพระครูบาอาจารย์หลายท่านที่ออกไปทำงานก็ได้ผลดี คือในวิธีการหลวงพ่อเทียนให้ได้ให้ได้หลักการหลักๆ แต่ในรายละเอียดเนี่ยเราจะต้องมาศึกษามาแยกแยะมาทำกันเอง จะอาศัยความละเอียดจากท่านไม่ได้ เพราะว่าความจำกัดของท่านมีเยอะกว่าเรา เราอยู่ในเข้ามาสมัยที่ก้าวหน้าและเทคโนโลยีสูง เพราะฉะนั้นรายละเอียดต่างๆ เราจะต้องมาแยกมาย่อยเอาเอง ไม่ใช่ต้องอาศัยท่าน แต่ท่านก็ให้รายละเอียดอย่างสูงสุดตามประสบการณ์และชีวิตของท่านให้ได้ เราต้องมาประยุกต์นะ เพราะนั้นเราดูคลิปนี้ก็แล้วกันเนาะ อยากจะให้ <coughs> ดู ให้ดูตั้งใจ มันเป็นชาวสิงคโปร์หรือไงนะ ก็การ สอบอารมณ์แต่คนเมื่อกี้ที่ผ่านไปยมนงนะยมนงแก นั้นนะตอนนั้นอาตมาอยู่ ก็คนที่ผ่านไปคนแรกเมื่อกี้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเพราะว่า นอกจากให้ดู ดู ความรู้สึกตัวจับความรู้สึกตัวให้ชัด ท่านบอกทำเหมือนเหมือนหนู เพราะความคิดมันเหมือนหนูนะถ้าไม่มีแมวมันก็คอย ออกมาดูแมวเผลอไม่เห็นแมวก็ค่อยออกมาแต่มันเห็นแมวมันก็ไม่กล้าออกมาใช่ไหม ก็พลุบเข้าไป หรือแม้แต่ยินเสียงแมวอย่างเงี้ยมันก็ หลุบละ บอกว่าทำเหมือนเพราะความคิดมันหนูมันซน มันแปลกนะหนูนะไอ้สิ่งที่มัน มันกัดไปหมดอะถ้าหากว่ามันจะกินไม่ได้แต่มันกัดทำไมอามาก็แปลกใจว่าสัตว์ประเภทนี้อามาก็ถามท่านผู้รู้ว่าทำไมหนูมันกัดทุกสิ่งทุกอย่างขวางหน้ามัน ทั้งที่มันไม่ได้กินอะไรเลยอย่างไม้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้กินพลาสติกเนี่ยมันก็กัดแทะเล่นมัน ท่านบอกว่าถ้ามันไม่กัดอะไรเนี่ยฟันของมันที่ออกมามันจะยาวเกิน มันมันขมว่ารับฟันของมันเพื่อไม่ให้ไม่ให้มันยาวเกิน มันถ้ากัดเรื่อยๆเนี่ยฟันก็จะสั้นเข้าไปถ้าฟันมันเกินด้วยกันแล้วมันมันกินอะไรไม่ได้มันยืดออกข้างนอกเคยเห็นนั่นฟันหนูบางบางตัวก็ยาวใช่ไหมอันนั้นคือเป็นธรรมชาติของมัน หลวงพ่อเทียน our our greatest master of our because uh, a few days ago I show you the the picture that picture really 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 blur, it's not clear, but I accidentally I see this picture. He disciple the tattoo They collect the หลวงพ่อเทียน video that time and time to rewrite again. It make really clear. Uh, so they how to uh, how to check the practitioner meditation object each day. When we end of the practice each day, also we try to interview or check the meditation of object like this. But a very short word, it's not too long. Okay. สอบหมาเลยไม่ได้ <laughs> มีเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งท่านบอกอย่าไปรู้มากเกินไป รู้ รู้เบาๆรู้สบายๆตรงนี้ถ้าเราไปตั้งใจรู้มากเกินไปแล้วมันก็จะมีปัญหาเยอะแยะเลยเพราะการรู้การเพ่งหรือตั้งใจเกินไปเป็น เป็นการสร้างอะไรสร้างตัณหาคืออยาก อยากให้มันรู้เยอะๆอ่ะ คือตัณหา When you keep the strong concentrate with your practice, that creates some desire <coughs> wanted with our practice, create other negative condition. So you see it clearly and softly, relaxingly, mindfully, gently, and insightfully. Believe that it's not keep strong concentrate with your moving point. Okay, that's the right practice.
เพียงรู้สึกนี่ รู้สึก เราคิดรู้ไหม รู้เนี่ยครับ ถ้ามันไม่คิดมันอยู่กับอารมณ์ที่ว่าเราทำเคลื่อนไหวอย่างนี้ รู้สึกตัว อย่าไปมองเพ่ง มองไกลๆถ้ามองเพ่งมันจ้อไปอย่าไปเพ่งครับ เราคิดก็รู้ไหม รู้แล้วก็ต่อไปเลยไม่ต้องไปยึดเฉยๆทำสบายสบาย เพ่งมันสงบเกินไปคือมันตั้งใจเกินไปอย่าไปตั้งใจมากเกินไป ทำให้มันสบาย อย่าไปเพ่ง มองไกลๆมองไกลๆอย่าไปเพ่งมันทำให้มันสบาย ถ้าใจมันเต้นจนเราคุมมันมากแล้ว ทำให้มันสบายสบายรู้บ้างไม่รู้บ้าง รู้สึก มันคิดก็รู้ รู้ปล่อยเลยทำสบายสบายเข้าใจ
เสียงนกประกอบด้วยคลาสสิกมากนะ <laughs> สมัยนั้น สมัยนั้นมันประมาณเดือน <coughs> ตุลาพฤศจิกาพรรษาใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเราจับ concept ของสองท่านได้ว่ารู้บ้างไม่รู้บ้าง ถ้าตั้งใจเกินไปแล้วเป็นไง มันไม่สบายเป็นการบีบคั้นจิต นะแม้ว่าสิ่งที่จะทำเนี่ยดีแต่ว่าถ้าเราทำไม่ถูกเนี่ย มันก็กลายเป็นไม่ดีไปเราทำด้วยความต้องการทำด้วยความอยาก มันจึงเพ่งไง พอเพ่งแล้วเกิดความอยากโดยอัตโนมัติแล้ว พอเราเอาเอารู้เฉยๆรู้บ้างไม่รู้บ้างทีนี้เราส่วนใหญ่ถ้าไม่ จิตใจของมันมันดิ้นใช่ไหมเราก็ต้องกำให้มันอยู่สำหรับคนใหม่พยายามจับให้มันแน่นๆ ถ้าหากจับ ค่อยๆไง มันหลวมมันหลุดอ่ะเหมือนกับปลาไหลนะจับต้องจับให้แน่นเลย เหมือนกันคนทั่วไปที่เพราะเพราะอะไรก็รู้ว่าเพ่งไม่ดีแต่อยากเพ่งเพราะเนื่องจากว่าจิตมันมันดิ้นรนมากจิตมันไหลลื่นมากมันก็เข้าไปจับให้แน่นพอจับให้แน่นมันเคยทีนี้พอมันมันอยู่แล้วกลับไม่ปล่อย ตอนแรกเราอาจจะต้องทำแบบนั้นคือเพ่งหน่อย แต่พอจิตมันเริ่มอยู่แล้วก็ไม่ต้องเพ่งละ ไม่ต้องเพ่งเพราะฉะนั้นถ้าว่าเราจับหลวมๆตั้งแต่แรกแล้วจิตมันอาจจะ อ่า ไม่ไม่อยู่ แต่ว่าท่านบอกว่าทำอย่างนี้นะว่าจิตของเราเนี่ยเหมือนลูกไก่ในกำมือลูกไก่เล็กถ้าเรากำแรงเกินไปเป็นไง ถ้าเรากำปล่อยค่อยเกินไปลูกไก่ก็จะดิ้นตกจากมือท่านใช้คำว่า ประคอง ลักษณะประคองเนี่ยก็คือการดูแบบสบายๆ ถ้าหากแบบนี้ แน่นเกินไปถ้าแบบนี้ หลวมเกินไปท่านใช้คำว่าประคองนี่คือวิธีการ ดูแลรักษาจิตในขณะปฏิบัติ แต่ในขณะที่ลูกไก่มันซนมากไปไง ลูกไก่มันมันโตหน่อยเอามาวางบนมือไปไง มันก็ดิ้นแรงดิ้นแรงไปไงมันจับไม่อยู่จะปล่อยก็ตกมันก็ประคองเข้ามาอีกนิดหนึ่ง เนี่ยลักษณะรู้จักการประคองเข้ามาประคองให้มัน อาจจะไม่ถึงกับบีบนะแต่ประคองให้ให้ไม่ไกลนิดหนึ่ง อันนี้อาจารย์ดาตอนนี้อาจารย์ดา เป็นพระชุดแรกที่มา <coughs> ให้ไป ที่อเมริกาเพราะตอนนั้นปีสี่สิบเนี่ย สองห้าสี่ศูนย์ มาไปไม่ได้เขาเขานิมนต์มาไปไม่ได้เพราะงานมันเยอะก็เลยให้อาจารย์ดาองค์นี้ไป กับอาจารย์มหาบัวทองลูกศิษย์ต้นๆของท่านที่ลาสเวกัส ต่อมาเมื่อท่านอยู่ได้ปีหนึ่งท่านก็เอาสไตล์ ไทยนี่แหละไปบริหารที่นั่นที่นี่ที่อเมริกามันคนละเรื่องกับที่ไทยใช่ไหม มันก็เกิดปัญหาเอาจริงเอาจังที่คนอเมริกาเอาจริงเอาจังได้ที่ไหนแล้วมันก็ก็เด่นออกจากวัดกันหมด เดือดร้อนหลวงพ่อหลวงพ่อต้องไปในปีต่อมา ตอนนี้ก็ ท่านไปฝรั่งคนหนึ่งชื่อไม้ดรไม้เขาสร้างศูนย์ของเขา Leading Meditation ที่ Connecticut ถวายอาจารย์ทองอาจารย์ทองไปไม่ได้เป็นเจ้าวาดที่วัดสนามในก็เลยให้อาจารย์ดาไปแทนตอนนี้ท่านยังอยู่ที่นั่น มาก็เลยส่งภาพไปอีกท่านหนึ่งตอนนี้เลขาต่อมาท่านมงคลมาอยู่แทนก็เปลี่ยนให้ท่านนิเพนมาอยู่วัดสนามใน แต่ตอนนี้นี่ท่านนิเพนจะกลับอเมริกาก็เลยวัดสนามในก็เลยมีปัญหากันตอนนี้ ไม่มีใครดูแลวัด ก็มันก็ทางนู้นเขาก็เอาจริงเอาจังโดยเฉพาะที่ Reading Meditation ที่คอนเนคติคัตเป็นฝรั่งทั้งนั้นเลยคนไทยไม่ค่อยมีที่นั่นนะคอนเนคติคัต เพราะเริ่มตอนแรกสารงานจากหลวงพ่อคำเขียนที่ไปเปิดอยู่ที่วัดจงเหยียนคาเมลซิตี้นิวยอร์ก เสร็จแล้วต่อมาดรไม้ไปปฏิบัติธรรมเข้าใจธรรมที่นั่นก็เลยเพราะเขาไอ้คอนเนคติคัตมันใกล้ๆกับไอ้นิวยอร์กนั่นเองมาสร้างที่ตรง เนี่ยท่านนี้ยังอยู่ที่นั่นตอนนี้ก็เปิดอบรมกันที่นั่นนะโยมสมพรไป เดี๋ยวพอเสร็จคลิปนี้แล้วจะให้ดูโยมสมพร